เคครับวันนี้อยู่ผ้าใบคลุมกระบะนะครับ Red Truck นะฮะติดตั้งในรถ All New นะฮะ d-max 4 ประตู 2022 นะฮะเดี๋ยวช่างจะทำการม้วนเก็บให้ดูนะฮะ ค่อยๆไปนะครับให้พร้อมๆกันนะครับซ้ายขวาครับยืนคนละฝั่งนะฮะซ้ายขวา ครับม้วนไปเรื่อยๆครับม้วนไปเรื่อยๆฮะม้วนเป็นแนวกลมเลยฮะ ม้วนไปเลยฮะ จะมีคานอลูมิเนียมอยู่2เส้นนะครับ แล้วตรงไหนถึงคานอลูมิเนียมหยุดนะฮะหยุดนะฮะหยุดกันครับ เราจะเห็นคานอลูมิเนียมนะฮะตัวนี้ฮะเสียบอยู่นะฮะ2เส้นเป็นตัวที่ช่วยประคองไม่ให้น้ำขังนะครับตัวผ้าใบนะฮะหมุนไปเลยฮะหมุนไปเลยฮะหมุนไปเลยหมุนไปให้สุดแล้วทำท่าล็อกให้ดูให้หน่อยฮะ
รูปในรูปในรูปในข้างในหน่อย ข้างในมันอ่ะ
หมุนได้เลยครับหมุนได้เลยครับหมุนได้เลยหมุนได้เลยหมุนพร้อมกันครับหมุนพร้อมกัน ก๊อปอย่าไวกว่าครับก๊อปไวกว่าเขาครับ ต้องรอกันด้วยครับ เอาไปล็อกครับมันจะมีตัวล็อกอยู่นะเห็นไหมล็อกเหมือนกับพวกกระเป๋านักเรียนเลยตัวนี้ฮะแบบนี้ฮะเนี่ยช่างที่ทางล็อกให้ดูนะฮะแบบนี้ โอเค นี่ฮะเวลาม้วนเก็บจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวกางออกอีกทีฮะกางออกเลยครับกางออกเลยสองฝั่งซ้ายขวาฮะกางออกเลยฮะ จะมีตีนตุ๊กแกนะครับตัวนี้ฮะ3เส้นนะครับก็คือซ้ายขวาและตรงหลังนะฮะ นี่ครับคลี่ออกมาแบบนี้เลยง่ายๆฮะช่างทำแป๊บเดียวเองฮะดึงให้ตึงนะครับทุกด้านนะฮะ เราจะเห็นว่าเวลาตั้งมาแล้วเรียบเนียนนะฮะ เสมอกับกระบะไปเลยนะครับแบบนี้ฮะ ภายใต้แบรนด์ Red Truck นะครับตัวนี้ฮะ หรือเหล็กแคปนั่นเองนะฮะตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวบางคนเรียกเลดแคปนะครับ ให้ตึงทุกมุมทุกด้านนะครับ ผ้าใบถ้าตากแดดแล้วมันจะตึงได้ง่ายนะ โอเคนะก็ฝากไว้สำหรับใครสนใจติดตั้งผ้าใบคลุมกระบะในรถนะครับ4ประตูหรือรถแคปสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook แฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับชื่อนี้เลยนะครับ สำหรับใครสนใจ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนสวัสดีครับ